สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง lesson 7 บทที่ 7 อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ array นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมคลิปนี้ผมจะลองเป็นอัดแยกดูแล้วก็ใช้ปรบมือเนี่ยในการซิงค์เสียง โอเค เอาเลยแล้วกันมา <coughs> ขออนุญาต เหมือนเดิมครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน lesson 7 array แล้วก็สร้างเหมือนเดิมครับ index เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะขอใช้สมาธิสร้างก่อน script โอเค html แล้วก็ import ไฟล์ script เข้ามา script source script.js นี้แล้วก็ run หวังว่าเสียงมันจะดีขึ้นนะทุกคนเสียงมัน ไม่รู้เป็นไรมันเป็นแค่เฉพาะ Streamlabs โอเค นี่มาดูกันว่า array คืออะไรนะครับ array เนี่ยคือ ประเภทข้อมูลประเภทหนึ่ง เป็นข้อมูลที่เป็นรูปแบบ collection ก็คือ สามารถเก็บได้มากกว่า 1 ค่าในตัวแปรเดียวครับ ซึ่งจริงๆแล้ว array เนี่ยมันเป็น object งงเป็น array หรือเป็นอะไร จริงๆแล้วครับ array อ่ะมันคือ object นะครับ ซึ่งเป็น object ที่มาจาก class array ซึ่งในคลาสเนี้ยก็จะมี property มี method ให้เราเลือกใช้เพื่อจัดการกับ array ได้ อย่างเช่น เพิ่มค่าเข้าไปใน array ตัดค่าออกจาก array หรือเลือก array เลือก index ของ array ประมาณนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวจะพาใช้บาง method ด้วยนะครับ แล้วก็จะทิ้งเขาเรียกว่าอะไรอะ resource ไว้ให้ไปลองเล่น method ต่างๆกันดู ผมจะไม่สอนทุก method เพราะมันเยอะนะครับ <coughs> มันจะจริงๆไปดูเองมันจะเห็นภาพกว่า แต่จะพาทำบาง method โอเค ก่อนอื่นเรามาลองเริ่มจากสร้าง array ก่อนดีกว่าถ้างั้น เดี๋ยวเรามาลองสร้าง array ก็ array ก็เป็นตัวแปรประเภท ชนิดของข้อมูลประเภทหนึ่งครับ เพราะงั้นเราก็สร้างตัวแปรขึ้นมารับ array my array อย่างนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยคือ array ละ อย่างเงี้ยคือการสร้าง array แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น array เปล่าขึ้นมาหนึ่งตัว ผมจะสร้าง array แล้วก็ กำหนดชุดข้อมูลภายในแล้วกัน อันนี้คือข้อมูลภายใน array cat ant แล้วกันมาง่ายดี ant แล้วก็ bee ผึ้ง cat ข้อมูลใน array จะเป็นอะไรก็ได้นะ เป็น string ก็ได้ เป็นตัวเลขก็ได้ 12 อ่ะ ผมอย่างนี้ หรือจะเป็น boolean ก็ได้ก็ true อย่างนี้ก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาดูข้อมูลชุดนี้กันนะครับ อันนี้คือผมกำหนด constant รูปแบบของvariable เป็น constant ตัวแปรเนี้ย ซึ่ง variable เนี้ยมีชื่อว่า my arr my array ผมตั้งอย่างนี้แล้วกัน my arr แล้วกันครับ โอเค อันนี้คือชื่อตัวแปร และเนี่ยก็คือข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูล array โดยมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ข้อมูลอยู่ในตัวแปรนี้ ใน array ก้อนนี้ ซึ่งถูกเก็บไว้ในตัวแปรนี้ ก็คือข้อมูลแรกก็คือ ant เป็น string คำว่า ant ข้อมูลที่ 2 คือ string คำว่า bee เห็นไหมครับ ข้อมูลที่ 3 คือ string คำว่า cat ข้อมูลที่ 4 เป็น number เป็นเลข 12 ข้อมูลที่ 5 เป็น boolean เป็น true ซึ่งแต่ละข้อมูลเนี่ยมันจะถูกคั่นด้วยลูกน้ำเนี่ยครับ เห็นไหม เขาเรียกว่าอะไรอะลืมแล้วจำได้ว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร อยากอินเตอร์นะ แต่จำไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงการเข้าถึงข้อมูลใน array ดีกว่า การเข้าถึงข้อมูลใน array เนี่ย อย่างที่บอกว่า array เนี่ยถูกคั่นด้วยลูกน้ำนี้ อันนี้ก็คือข้อมูล 1 ในข้อมูลของ array 1 ในข้อมูลของ array 1 ในข้อมูลของ array ใช้คำนี้กันนะ ในข้อมูลของ array ทีมาเรื่องการเข้าถึงดีกว่า console log array เนี่ย การเข้าถึงข้อมูลเนี่ย เราจะใช้ index index คืออะไร index ก็คือสมมติมา ข้อมูลเราออกมาหน้าตาอย่างนี้ถูกไหม จำลองข้อมูลแหละให้เข้าใจ โอเค อันเนี้ยคือ index ที่ 0 array จะเริ่มต้นจาก index ที่ 0 นะครับ 0 เสมอ ไม่ใช่ 1 แต่จะเป็น 0 นะครับ 0 index ที่ 1 อันนี้ index ที่ 2 อันนี้ index ที่ 3 อันนี้ index ที่ 4 ไล่ไปเรื่อยๆจน n array start with index array Start index 0 array index index start of 0 to n วิธีการนับ array ก็ ตัวที่ 0 ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 แล้ววิธีการเข้าถึงเราก็พิมพ์ชื่อตัวแปรไปเลยครับ my ar array แล้วก็พิมพ์ไป index ตัวที่ใส่ ตัวที่ 0 สมมุติ โอเค เราไปดูผลลัพธ์กันก่อนแล้วกัน เนาะ ไป เห็นไหมก็จะได้ ant ออกมา สมมุติผมเปลี่ยนเป็น index ตัวที่ 1 0 1 2 index ตัวที่ 2 ก็ต้องได้ cat ออกมาถูกต้องไหมครับ 2 ไปดูกัน เห็นไหมได้ cat ละ สมมุติเปลี่ยนเป็น 3 ก็ต้องได้ 12 ถูกต้องไหมครับไปดูกัน ลองเปลี่ยนเป็น 3เห็นไหม ทีเนี้ย ผมจะอธิบายนะเมื่อกี้ผมลืมอ่ะ index อ๋อ การเข้าถึง array ผมจะอ่านตรงนี้ อันนี้ก็คือ console log ตัวแปร myArr ก็ซึ่งมีข้อมูลเป็น array วิธีการเข้าถึง array ได้เนี่ย เราต้องใส่อย่างนี้ square bracket อย่างนี้ข้างหลังตัวแปรนะ ข้างหลังตัวแปร variable name ในนี้เรียกว่า index เราจะใส่ index เข้าไปว่า index ที่เท่าไหร่ที่เราต้องการเรียกใช้ index ที่ 0 index ที่ 1 index ที่ 2 index ที่ 3 index ที่ 4 โอเคไหมเห็นภาพไหม อย่าบอกนะลืมเปลี่ยนหน้า อ๋อ เปลี่ยนแล้ว โอเค โอเค เนี่ยแหละ การเข้าถึง array เป็นไง ง่ายไหมครับ ต่อไป เรามาพูดถึงการอัปเดตข้อมูลใน array กันดีกว่า เราจะเปลี่ยนแปลงค่าใน array เนี่ย ว่า เปลี่ยนแปลงยังไง มา เริ่มเลยแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแสดงข้อมูลเป็น ทั้งหมด array ทั้งหมดแบบไม่เข้าถึง ไม่ต้องเข้าถึงสัก index เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสิ่งผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นอะไร มันก็จะบอกว่า มีข้อมูลทั้งหมดเนี่ย array นี้มีข้อมูลทั้งหมด 5 ตัว ซึ่งตัวที่ 0 เนี่ย ก็คือคำว่า ant ตัวที่ 1 b ตัวที่ 2 cat 3 index ที่ 3 คือ 12 index ที่ 4 คือ true โอเคนะ ต่อไปเราจะมาแก้ไขข้อมูลภายใน array กันทำยังไง ง่ายๆเลยครับ พิมพ์เข้าไป เหมือนเรียกใช้ array เลย my arr เราอยากแก้ไขที่ index ไหนล่ะ อ่ะ อย่างเงี้ยผมโชคดี ผมทำ cat มาเป็นพิมพ์เล็ก ผมอยากแก้ไขมันเป็นพิมพ์ใหญ่ ก็ 0 1 2 index ตัวที่ 2 ใส่เข้าไป เราก็ assign ให้มันเลยครับว่าจะใส่อะไร ในที่นี้ผมก็จะใส่เป็น cat พิมพ์ใหญ่แทนอย่างนี้ อย่างเงี้ยได้แล้ว เรามา console log ดูกัน ผมจะเอา my array ออกมาดูอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ผมได้เปลี่ยนแปลงค่ามันแล้ว โอ้โหลืมเปลี่ยนหน้าอีกแล้ว นี่นะทุกคนผมทำอย่างนี้นะ ก็คือเรียกเหมือนเดิมเลย เรียกใช้ my array แล้วก็อ้างอิงไปที่ index ตัวไหนที่เราต้องการจะเปลี่ยน แล้วก็เท่ากับแล้วค่าที่เราอยากจะเปลี่ยนมัน ว่าจะเอาค่าอะไรเข้าไปแทน cat ตัวนี้ ผมก็เปลี่ยนเป็นพิมพ์ใหญ่แทนนะ ต่อไปก็มาดูกันผลลัพธ์ จะเห็นว่า cat เนี่ยกลายเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วเห็นไหม อันนี้ก็คือการแก้ไขข้อมูลภายใน array เป็นไงสั้นง่าย ต่อไปจำที่เราเรียนกันได้ไหมครับ const เนี่ยมันควรจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้นี่ถูกต้องไหม แต่เนี้ยต่อให้จะเป็น let หรือ const array ภายใน array อ่ะก็สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ แต่เราไม่สามารถทำผมพิมพ์ให้ดูดีกว่ามา ผมจะสร้างตัวแปร let ขึ้นมาตัวหนึ่งmy let array ผมจะกำหนดlet 1อย่างเงี้ยกันข้อมูลแรกคือ let 1แล้วก็ let 2 let 3แล้วกัน แค่นี้พอ อย่าบอกนะลืมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนแล้วโอเค โอเค ปิดอย่างนี้ ทีเรามา log ข้อมูลดูกันว่า array ตัวนี้ออกมาเป็นอะไรบ้าง ผมจะปิดชุดนี้ทิ้งก่อนนะ log โอเค มาดูกัน ก็จะได้ let 1 let 2 let 3มานะ ทีเนี้ยเรามาลองทำแบบนี้กันดู ผมจะเปลี่ยนค่า array ทั้งก้อนนี้เลย ให้เป็น array ใหม่ ซึ่งมีชื่อว่า new let 1แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 นะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงค่าใหม่ ทั้งก้อนเลยนะ array ทั้งลูกเลย โอ้โห ผมลืมเปลี่ยนหน้าแล้วดิเห็นไหมครับทุกคน ผมทำตรงนี้นะ พิมพ์ชื่อ array ไป ตรงนี้ แล้วก็ใส่ค่าใหม่ให้มันเป็น array แบบนี้ใช้ square bracket เสริมเข้าไปด้วยเห็นไหม โดยไม่ได้อ้างอิง index ก็คือเปลี่ยนทั้งลูกเนี้ยเป็น array ตัวนี้แทน เรามา console log ดูกัน My let array อ่านไหมค่ามันก็จะถูกเปลี่ยนใหม่แล้ว ซึ่งเราก็ทำแบบ วิธีก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็คือถ้าจะเปลี่ยนตัวเดียวเราก็สามารถทำได้ก็ my let array แล้วก็อ้างอิงจะเอาตัวไหน ตัวที่0แล้วกัน ตัวแรก เริ่มต้นจาก0เสมออย่าลืมนะครับ ตัวแรกก็0ไป ผมก็เปลี่ยนเป็นพิมพ์ใหญ่new let 1 โอเค จากนั้นผมก็จะ log my let array เนี่ยออกมาดูใหม่อีกทีหนึ่ง ไปดูกัน เห็นไหมมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นพิมพ์ใหญ่ ทีนี้เรามาดู constant เนี่ยเราทำไปแล้ว เราเปลี่ยนแปลงค่าดูไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมตรงนี้ ว่ามันทำได้ ทีนี้ เราอยากเปลี่ยนทั้งก้อนแบบนี้ล่ะ constant ทำได้หรือเปล่า เท่ากับ ผมขออนุญาตก๊อปมาวาง แล้วผมก็จะเปลี่ยน new ant ละกัน เนาะ new b new cat เท่านี้แล้วกันมา เดี๋ยวมาดูกันว่าได้หรือเปล่า แต่ผมลืมเปลี่ยนอีกแล้ว นี่ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนอย่างนี้ก็คือ เรียก ตัวแปรตัวนี้ที่เก็บค่าเลย ที่เป็น const ไว้ แล้วก็เปลี่ยนใหม่ทั้งก้อน เมื่อกี้ทุกคนก็เห็น spoil ไปแล้วอ่ะเฉลยไปแล้ว ว่ามันจะขึ้นว่า เป็น constant นะครับ ก็คือ นี่ไม่สามารถ assignment to constant variable เห็นไหม สรุปนะครับก็คือ constant เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนแปลงค่าใหม่ภายใน array ได้ในเคสที่เป็น array นะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงค่าใหม่ ใน array นี้ได้ แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทั้ง array ได้นึกออกไหมครับ มันก็จะต่างกับ let โอเคนะ ผมคิดว่าทุกคนโอเคแล้ว โอเค ถ้ายังไงก็ไปอ่าน Medium เพิ่มได้ เดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายไว้ ต่อไปเราคุยกันเรื่องของ property ของ array ตัวหนึ่งที่ สำคัญมาก ก็คือ dot length property คืออะไรก็คือ property กับ method มันก็คือคำสั่ง ใช้คำว่าอะไรดีคำสั่งเพิ่มเติมที่เขาเขียนไว้ให้ เราเพื่อใช้สำหรับ จัดการกับ array ใช้คำนี้ได้หรือเปล่า น่าจะได้เนาะ เป็นคำสั่งที่ JavaScript เนี่ยเขียนไว้ให้เราเพื่อใช้จัดการอะไรต่างๆกับ array สมมติ เรามาเรื่อง property ตัวแรกก่อนดีกว่าที่ผมอยากจะพาทำก็คือ let เอ้ย ไม่ใช่ length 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 คืออะไร length คือ console เปลี่ยนหน้ายังไง dot log length คืออะไรและใช้ยังไง length วิธีการใช้ length นะครับ เราก็พิมพ์ชื่อ array ที่เราต้องการเข้าไป แล้วก็ dot length อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะกด save แล้วก็ไปดูกัน อ้าว ขึ้นว่า 5 5 คืออะไร length เนี่ยมันคือการบอกจำนวน index สุดท้ายที่เรามีใน array ครับ ใช้คำนี้ถูกหรือเปล่า ไม่ดีกว่า ผมใช้คำนี้ดีกว่า จำนวนข้อมูลที่เรามีทั้งหมดใน array เรามีทั้งหมด 5 ข้อมูลก็คือ 5 data 1 2 3 4 5 เห็นไหมมีข้อมูลทั้งหมด 5 ข้อมูลใน array อย่าสับสนกับ index นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ index นะ มันคือบอกจำนวนทั้งหมดว่าใน array เนี่ยเรามีข้อมูลทั้งหมดเท่าไหร่ มี 5 อ่ะอย่างเงี้ยสมมติตอนนี้มี 3 ใช่ไหมผมก็เอาเนี้ยมา dot length ดู อ่ะ ไปดูคำตอบกัน มันก็ต้องได้ 3 ถูกไหมเห็นไหม ประมาณนี้เลย dot length แล้วใช้กับอะไร ส่วนใหญ่จะใช้กับการ loop array มาแสดงผลนะครับ เขาจะใช้อ๋อ loop for อย่างเงี้ยมาแสดงผล เดี๋ยว spoil แล้วกัน บทหน้าเราจะเรียนกันเรื่อง loop เดี๋ยวผมจะพาทำดูเนาะ โอเค dot length ไปแล้วหนึ่งตัว ทีเนี้ยเราเล่นได้มากกว่านี้ ผมจะพาใช้ dot push แล้วกันมา dot push คืออะไร dot push คือการเพิ่มค่าเข้าไปที่ท้ายสุดของ array เพิ่มค่าใหม่เข้าไป วิธีการใช้งาน dot push ง่ายๆนะครับ ก็เหมือนเดิมพิมพ์ชื่อ array เข้าไป การจะเรียกใช้ method หรือ property ของ array เนี่ย เราต้องเรียกใช้กับข้อมูลที่เป็น array เข้าใจไหมโอเค ผมก็พิมพ์ไป array เอาเป็น my let array แล้วกัน my let my let แล้วก็ dot push เข้าไปเห็นไหมมันจะขึ้นมาเลย มันมีหลายคำสั่งที่เราเล่นได้นะครับ splice ก็ได้ pop ก็ได้ filter อะไรเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ผมจะไม่สอนทั้งหมดอย่างที่บอก เดี๋ยวไปจะให้ location ไว้ ทิ้งโลไว้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันให้หมด ให้ตาแฉะกันไปเลย อ่ะโอเค ผมจะเพิ่ม let 4เข้าไป โอเคนะ แล้วที่ผมกด save แล้วผมก็จะ console log ตัว array ตัวนี้มาโชว์ เดี๋ยวจะ log แบบ before after ให้ดูได้มา นี่ ก่อนจะ push กับหลัง push push in boot ไปดู เห็นไหมมันก็จะมี let 4อันนี้คือก่อน push มันก็จะมี 3 ตัวก็คืออ๋อนี่มันคือข้อมูลหลัง อ่ะ ถูกแล้ว F5 นะครับ โอเค เนี่ย ก่อน push มันก็จะมี 0 1 2 แค่นี้ มันจะบอกตรงนี้นะ อันนี้คือข้อมูลหลังจากมัน push แล้วที่มันเอามาโชว์นะ ทุกคนอย่าสับสนนะ คือเรา push ไปให้ array นี้แล้วอ่ะ มันก็ขึ้นโชว์ไปแล้ว เข้าใจไหม แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มันมีเท่านี้ เห็นปะ let 1 let 2 let 3ทีนี้หลังจากเราได้ทำการ push เข้าไปแล้วเนี่ย push let 4เข้าไป มันก็จะไปต่อท้าย let 4เนี่ยมันก็จะเข้าไปต่อท้ายเห็นไหม ก็จะมี 4 ตัวในหลังจากที่เรา push ไปแล้ว ต่อไป ผมจะพาใช้ dot pop ต่อแล้วกัน dot pop ใช้คำว่า pop ใช้คำว่า pop แล้วกัน dot pop เป็นไง หลังจากเราเพิ่ม push เข้าไปแล้วเนี่ย เราอยากลบออกทำไง dot pop คือการลบ array ตัวสุดท้ายออกไปจาก array นั้นนะครับ ข้อมูลตัวสุดท้ายใน array ออกไปจากใน array นั้น มา เหมือนเดิมครับ การจะใช้ property หรือ method ของ array ก็ต้องพิมพ์ชื่อข้อมูลที่เป็น array ออกไปก่อน แล้วก็ dot pop pop อย่างนี้ อ่ะ แค่นี้เราลบไปเรียบร้อยแล้ว ผมลืมสลับอีกแล้ว ตรงนี้เห็นไหม เราลบไปเรียบร้อยแล้ว array dot pop เรามา console log ดูกัน มาเลย โอเค ไปดูที่หน้าแสดงผล เห็นไหม ก็ถูกลบออกไปแล้ว ข้อมูลตัวที่สี่ก็เหลือแค่3กลับมาเหลือแค่3แล้ว ก็คือ let 1 let 2 let 3เห็นไหม โดยนะครับ โดย dot pop เนี่ย มันจะ return ค่ากลับมา1ค่า ค่านั้นก็คือค่าที่เราลบทิ้งไป มาดูกัน การรับ return ก็ตามที่เคยบอกครับ สร้างตัวแปรขึ้นมา1ตัวมารับ return my pop ละกัน โอเค ที่ผมจะ console log ดู ผมเปลี่ยนหน้าหรือยัง ยัง โอเค โอเค ผมพิมพ์ตัวนี้ไปนะ สร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวเพื่อรับค่าที่มันพ็อปทิ้งไป แล้วผมก็จะ console log เพื่อดูค่าพ็อปเนี่ยว่ามันพ็อปอะไรทิ้งไป อ่ะ มาดูกัน สนุกสนุก ผมกด save กลับไปดูที่หน้าเว็บ อ่ะ เห็นไหมมันก็แสดงมาว่า let 4ก็คือค่าที่ถูกพ็อปทิ้งไป มันก็กลายเป็นเหลือแค่ 3 ตัว เนาะ ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่ ไอตัว method เนี่ยมันก็จะมีอย่างอื่นอีกให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมแจกตรงนี้แล้วกัน พิมพ์ไปว่าส่วนใหญ่ผมจะรู้จัก W3 นะ W3 JavaScript Array Method อันนี้ แล้วมันก็จะมีบอกเห็นไหมว่ามีการจอย มี to string มีอะไรกันเยอะแยะ มี pop นี่เห็นไหมที่เราเพิ่งใช้ไป pop มี push ที่เราเพิ่งใช้ไป เนี่ยเดี๋ยวทุกคนไปดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะอันนี้ เป็นเว็บที่จริงๆ W3 เป็นเว็บที่แบบเรียนรู้ได้แบบโคตรเทพมากนะทุกคน ทุกคนลองไปเรียนรู้ดูนะครับ ต่อไป array เนี่ยมาต่อกันดีกว่า array เนี่ยเราเขียนสามารถเขียนได้มากกว่า 1 มิติจำวิธีการเรียกใช้ตรงนี้ได้ไหม คือ index การเขียน array แบบหลายมิติเนี่ยเราเรียกว่า nested arrays ก็คือเดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ดูมา array หลายมิติเนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ โอเค เอาใหม่นะครับ อันนี้คือ nested array นะ ก็คือ array แบบหลายมิติ มิติแรกก็คือ ตรงนี้ 0 index ที่ 0 index ที่ 1 index ที่ 2 ส่วนมิติที่ 2 มิติที่ลึกลงไปอีก ก็คือเนี้ย index ที่ 0 ของ index ที่ 0 อันนี้ก็คือ index ที่ 1 ของ index ที่ 0นึกภาพออกไหมก็อ่านไปตามนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็อันนี้0ใช่ไหมอันนี้ 1 อันนี้ 2 อันเนี้ยก็เป็น index ที่ 0 ของ index ที่ 2 แล้วนี่ก็เป็น index ที่ 1 ของ index ที่ 2อ่ะถ้าผมเรียก index ที่ 2 มา มันก็ต้องโชว์เป็น 4 กับ 5 เห็นไหมเห็นไหมครับ แล้วทีเนี้ยเราจำการเรียก array ได้ไหมก่อนนะเนี่ย เราจะเข้าถึงข้อมูลไหนล่ะครับ 0 หรือ 1 เราก็พิมพ์ต่อท้ายไปเลยครับ อ่ะ ต่อท้าย ผมจะเข้าถึง index ที่ 0 ผลลัพธ์ก็ต้องได้ 4 ถูกต้องไหม ถ้าเป็นอย่างนี้ อ่ะ เห็นไหมได้ 4 แล้ว ถ้าเราจะเข้าถึง index ที่ 2 ของ index ที่ 2 ของ array ใหญ่ เอ้ย index ที่ 1 ของ index ที่ 2 ของ array ใหญ่ อยากเข้าถึงเลข 5 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข 1ไปดูผลลัพธ์ เห็นไหม ทีเนี้ย ถ้าเราอยากเข้าถึงตัวนี้ล่ะ ทุกคนลองพิมพ์เองดูได้ไหมแป๊บหนึ่ง pause ไปแล้วก็พิมพ์ดูก็ได้ มันเป็น index ที่เท่าไหร่ แล้วเราต้องการเข้าถึง index ที่เท่าไหร่ของ index ที่เท่านี้ โอเค มาเริ่มเฉลย มันคือ index ที่ 0 ของ array ใหญ่ ถูกไหม มันมี array เล็กอยู่ใน array ใหญ่ มันคือ index ที่ 0 อ่ะ ผมจะลบตัวนี้ทิ้งเพื่อไม่งง ทีนี้เราเข้าถึงตัวนี้แล้ว เราได้ข้อมูลนี้มาแล้ว ทีนี้เราอยากเข้าถึงตัวเลขข้างในอีกอะข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงๆ index ที่ 0 กับ index ที่ 1 เหมือนเดิมครับ พิมพ์เพิ่มเข้าไป จะเข้าถึงกันไหน0หรือ 1 0มันก็จะได้เลข 1 ออกมาถูกต้องไหมครับ ผลลัพธ์ ไปดูกัน เห็นไหม จบแล้ว array หลายมิติ ต้องฝึกอ่านฝึกดู ฝึกลองเข้าถึงครับ ลองเขียนแล้วก็เข้าถึง พยายามเข้าถึงเองบ่อยๆ แล้วมันจะจำได้เองเนาะ ก็เรื่อง array จบเท่านี้ ต่อไปเรื่อง loop เราจะไม่ต้องพูดตรงๆ spoil เลยแล้วกัน เราจะไม่ต้องเข้าถึง array แบบนี้ละ แบบคอยพิมพ์อยากเข้าถึงตัวนี้ก็คอยพิมพ์0 0นะ อยากเข้าถึงตัวต่อไปก็ต้องพิมพ์0 1อะไรประมาณนี้ ไม่ต้องทำอย่างนี้ละ เราจะใช้ loop ในการช่วยกันในบทเรียนที่ 8 บทเรียนหน้าเรื่อง loop ขออนุญาตจบบทเรียนเรื่อง array ณ บัดนี้ จบ สิ้นเสียง